สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Ford Ranger นะตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับ เป็น โฟร์วิน นะฮะ เป็นตอนเดียวนะ ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดระยองนะสำหรับท่านใดมองหารถ เข้าป่าเข้าสวนขนบรรทุกคันนี้ผมว่าเจ๋งมากเลยนะฮะ เป็น โฟร์วิน แม็กใหม่ยางใหม่ นะใหม่รู้สึกจะวิ่ง ไม่กี่โลเองฮะหลักหมื่นนะฮะสองหมื่นกว่าโลนะฮะก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมนะฮะก็ สภาพยังกิบๆนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเครื่องดีช่วงล่างดีนะฮะใช้งานน้อยคันนี้ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไปด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายช่วงนี้เรา รีวิวรถโฟร์วีลกันรัวๆเลยช่วงนี้น้ำท่วมนะฮะเราต้องเป็นโฟร์วีลถึงจะ เอาอยู่นะฮะ ก็นะน็อตไม่มีขยับเลยฝากระโปรงไม่มีชนไม่มีอะไรรับประกันนะฮะคันนี้ ก็ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะฮะก็พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ